สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการเล่นสเกล pentatonic ในคีย์ A minor นะครับ ตำแหน่งสายปิด position ที่ 2 นะครับ ก็จะมีโน้ต A โน้ต C โน้ต D โน้ต E โน้ต G โน้ต A แล้วก็ซ้ำโน้ต C โน้ต D โน้ต E โน้ต G โน้ต A โน้ต C นะครับ มีอยู่ 5 โน้ตนะครับ สเกล pentatonic ก็ จะตัดโน้ตตัวที่ 2 กับตัวที่ 6 ของสเกล A minor ออกไปก็จะเป็นสเกล A minor pentatonic นะครับ เราจะมาเล่นอะไรได้บ้างก็คือ เราสามารถเล่น เทคนิคการดันสาย กับตำแหน่งนี้ได้ โดยจะดันสายที่โน้ต G ตรงนี้นะครับ ให้เป็นโน้ต A แล้วก็ทำการสั่นสายหรือว่า vibrato นะครับ เราจะทำการเล่นคู่กับโน้ต A ที่สาย 1 นะครับ ลองเล่นพร้อมกัน ครับเสียงก็จะหนักแน่นหนาขึ้นนะครับ และอีกเทคนิคหนึ่งก็คือการเล่น Hammer on สลับกับ Pull off นะครับ เริ่มที่สาย 6 เลยที่โน้ต A แล้วจบด้วยการดันสายนะครับ ช้าๆนะครับ ลองใหม่